ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสตั๊ดนะครับ เป็นของ Mizuno รุ่น Morelia Neo 3 Pro AG ครับ เป็นปุ่ม AG อันนี้สั่งมาจาก Soccer Gate ครับ ได้มาในราคาจัดโปรโมชั่นครับ 2,500 บาท เราจะมา unbox กันนะครับ รอลุ้นกันนะครับสตั๊ดใหม่ มาครับ โอเค Soccer Gate ประตูสู่ฟุตบอล นี่ครับ เดี๋ยวดูไซส์กันครับ ไซส์ 265 ครับผมเบอร์ 41 จะเป็นสีชมพูฟ้านะครับ Morelia Neo 3 Pro ตัวนี้จะเป็นตัว Made in เวียดนามนะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ 4,700 แต่ผมได้มาในกลุ่ม Open Chat ครับ ของSoccer Gate ที่เขาสร้างขึ้นมา ได้มาในราคา 2,500 บาท เสียค่าส่งอีก100ครับ ก็ไม่เป็นไร มาชมกันป้าวโอ้โห ชมพู ชมพู โอ้ มีใบเสร็จให้ด้วยครับผม จอดนี่ครับใบเสร็จ เอาแต่ในใบเสร็จเขียนบอกว่า 2,590 เจ๋ง นี่ครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง upper ด้านหน้าครับ จะเป็นในส่วนของหนังจิงโจ้ครับ จะเป็นครึ่งหน้า จะเป็นหนังจิงโจ้ ค่อนข้างนิ่มครับ นิ่มมาก เป็นหนังจิงโจ้ ส่วนลิ้นน่าจะเป็นไมโครไฟเบอร์ เป็นวัสดุทั่วไป เป็นวัสดุที่ไม่ใช่หนังแท้ครับ เป็นยางอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ส่วนตัวแถบก็ จะเป็นออก สีฟ้าๆครับ แถบสีฟ้าๆสลับกับชมพู สวยงามครับ สวยงาม จำครับ ยัดอะไรให้ soft เป็นสีดำนะครับ soft แกะออกมาให้ดูเลยก่อน soft อ๋อ เป็น soft บางนะครับ ไม่ใช่ soft หนา ถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งก็อาจจะ บางอาจจะทะลุได้ เพราะว่าไม่ใช่ soft หนา นี่ครับด้านใน จะเป็นไซส์ อันนี้เขาบอกแนะนำตรงไซส์นะครับ ผมเท้า 265 ก็ เลือกไซส์ 265 เบาครับเบาน่าจะไม่ถึง200กรัมมั้งผมว่านะ ตามช่องรีวิวต่างๆที่เขาทำมา ส่วนชุดปุ่มจะเป็นชุดปุ่มของ AG นะครับ จะเป็นชุดปุ่มที่ใช้เหมาะกับสนามหญ้าเทียมซึ่งปกติก็ใช้เล่นหญ้าเทียมอยู่แล้ว จะเป็นชุดจุ่มหญ้าเทียม เวลาเรายืนเวลาลงน้ำหนักเนี่ยมันก็จะกระจายน้ำหนักครับ ชุดปุ่มก็จะไม่ยันเท้าเวลาที่เรายืนเต็มเท้า ก็เล่นสนุกครับสำหรับหญ้าเทียม แต่ก็ยังไม่เคยใส่ไปเล่น หญ้าจริงนะครับเพราะผมมีคู่หนึ่งจะเป็นโมราซิดะ ชุด AG นี่แหละแต่เป็นชุดปุ่ม AG แต่ว่า เป็นชุดคนละแบบแบบนี้แต่เป็น AG เหมือนกันใส่เล่นดีครับตัวนั้น ก็เลยเลือกที่จะใช้ปุ่ม AG อีกครั้งหนึ่ง จะมารีวิวคร่าวๆครับไม่เคยรีวิวเหมือนกัน สวยครับสวย อันนี้จะเป็นแข็งๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวโปรพื้นชุดพื้นจะเป็นพลาสติกขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่นี่จะเป็นแบบตัวรองท็อป ส่วนส้นก็ จะเป็นวัสดุแบบนี้ครับ หนืดๆนิดนึง น่าจะล็อก ส้นได้อยู่ ส่วนวัสดุตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สำหรับ ดึงหรือ ดึงตอนใส่น่าจะเป็นตอนที่ดึงตอนใส่ เยี่ยมครับน้ำหนักเบามาก ตัวหนึ่ง นี่ อ้าวป้ายเขียนโปร2009น่าจะเป็นกลุ่มงานที่แบบเอาไปเซลล์แล้ว ขายไม่ได้เพราะว่า มีครั้งหนึ่งเขาเอาไปเซลล์อยู่ที่งานสาพัฒน์นะครับที่แถวชลบุรี ป้ายส่วนอันนี้ น่าจะเป็นตัวเซลล์ แล้วเขาเอากลับมาขายใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่เอาอันนี้ป้ายไม่เป็นไร โดยรวมก็โอเคครับเดี๋ยวจะมารีวิวการสวมใส่อีกครั้งหนึ่ง เบาเบาใช้ได้น่าจะใส่ดีน่าจะกระชับ ครับผม ประมาณนี้ โดดเด่นในสนามเลยครับ เราจะมารีวิวการสวมใส่นะครับผม เดี๋ยวจะมาวัดซอฟให้ดูเลยนะครับว่าวัดได้เท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัว265ครับเบอร์41 โอ้ตรงไซส์เลยครับผม265ตรงไซส์เป๊ะๆนี่ครับ ประมาณ265โอเคถือว่าตรงไซส์ เท้าบานน่าจะใส่ได้ เพราะว่าเป็นหนังจิงโจ้เดี๋ยวก็จะยืดขยายตามเท้าเอง สวยงามโอเค นี่ก็จะเป็นรีวิวการสวมใส่นะครับ ใส่ไม่ยากครับใส่ ง่ายๆแน่นดีครับติดมาก สีสันสดใส ผมเท้า265เหลือนิด สามารถใส่ตรงไซส์ได้ กระจับ กระจับแต่ว่ากระจับดีครับ กระจับ นิ้วขยับนิ้วขยับได้ โอเคครับ เยี่ยม โอเค ถือว่าผ่านครับ